สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เชฟโอโนะ จะมาสอนทุกท่านนะคะ ทำขนมกลีบลำดวนนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรลับเฉพาะของเชฟเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะเชฟโอโนะ จะพาทุกคนนะคะ ไปทำขนมตัวนี้กัน ไปค่ะ เราไปเตรียมของกันดีกว่านะคะ มาค่ะเพื่อนๆ เรามาเตรียมแป้งกันนะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ ห้าร้อยกรัมนะคะ เทใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ น้ำตาลไอซิ่งเนี่ย สองร้อยกรัมนะคะเพื่อนๆ เทลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะ อีกครึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ผสมนะคะ แป้งกับน้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็เกลือนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตามเชฟเลยนะคะ เดี๋ยวเชฟวันนี้จะทำให้ดูนะคะ แล้วเราก็ทำเป็นนะคะ หลุมไว้ตรงกลาง แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆนะคะ เติมน้ำมันนะคะ หยอดลงไปนะคะ ในหลุมที่เราทำไว้นะคะ นี่แล้วเราก็นวดนะคะ นวดให้เขาเข้ากัน นะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งกับน้ำมันนะคะ จะเข้ากันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะนวดแป้งจนเข้ากันนะคะ น้ำมันน้ำตาลทุกอย่างนะคะ ละลายดีนะคะ จนแป้งเนียนแบบนี้เลยเห็นไหมคะ นะคะ ลักษณะแป้งจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเชฟ โอโนะนะคะ จะจะให้ดูแป้งนะคะ นี่นะคะ เนื้อสัมผัสแป้งจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ จะนุ่มๆนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปแบ่งนะคะ ใส่สี คราวนี้แล้วแต่เลยนะคะ ว่าใครอยากจะได้กี่สีชอบสีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเชฟโอโนะนะคะ จะทำวันนี้นะคะ จะทำสี่สีนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเชฟโอโนะนะคะ จะผสมสีให้ดูนะคะ นี่นะคะ ก็แบ่งแป้งออกมานะคะ และตามจำนวนที่เราอยากได้ว่าเราจะทำกี่สีนะคะ เราก็หยดสีลงไปบนแป้งนะคะ แล้วก็นวดให้เข้ากันนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ เชฟเลือกสีชมพูค่ะนี่ก็แล้วแต่ว่าใครชอบสีชมพูขนาดไหนก็หยดตามที่ตัวเองชอบนะคะ นี่นะคะ เชฟอันโนนะคะ ผสมสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นสีชมพู ส่วนอันนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ เชฟอันโนชอบอะไรที่มันเป็นสีวินเทจวินเทจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีสีขาวด้วยนะคะ คราวนี้เรามาปั้นกันดีกว่านะคะ เราก็จับแป้งนะคะ ออกมาปั้นเป็นกลมๆ แล้วก็ชั่งประมาณสิบกรัมนะคะ มาค่ะ เชฟจะพาชั่งนะคะ ขอแอบตรงนี้ก่อนนะคะ มานะคะ นี่นะคะ เราก็ชั่ง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ คนเห็นไหมคะ โอเค นี่นะคะ ประมาณสิบกรัมนะคะ แล้วเราก็ปั้นกลมๆเลยนะคะ เอาสีไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ แล้วเราก็วางไว้นะคะ วางใส่ถาดพร้อมอบนะคะ เราก็ปั้นไปนะคะ ปั้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะครบทุกสีนะคะ นี่นะคะ ปั้นแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหม นี่นะคะ เดี๋ยวเชฟโนจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ออกมาแล้วก็ชั่งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเชฟโนจะทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ปั้นแบบนี้เลยนะคะ ปั้นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหมคะ โอเคคะ เห็นไหมนี่ยังไม่เสร็จนะ นี่เชฟโอโนะตื่นเต้นนะคะ เลยอยากให้ทุกคนเห็นนะ ทุกคนเห็นไหมคะ พอปั้นเสร็จแล้วเห็นไหม สีเขาจะสวยมากเลย เห็นไหมคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตัดกลีบเขากันนะคะ มาค่ะ เรามาตัดกลีบกันดีกว่านะคะ นี่นะคะ ก็จะจิ้มมีดนี้ลงไป ตัดกลีบแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมคะ นี่นะคะ เราก็จะตัดให้หมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่นะคะ ตัวเกสรที่หลังนะคะ เห็นที่เชฟอันโนทำไหมคะ นะคะ ให้ทุกคนเห็นกลีบชัดๆอีกรอบนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะใส่เกสรกันแล้วนะคะทุกคน เราจะมาปั้นเกสรกันนะคะทุกคน นี่นะคะ เราก็จะปั้นกลมๆนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปใส่ในดอกกลีบลำดวนนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเชฟอันโนจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ปั้นกลมๆนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ที่ดอกนะคะ คราวนี้นะคะ เราก็จะมาตกแต่งลายที่เกสรของเขานะคะ โดยใช้มีดตัดกลีบนี่นะคะ จิ้มเข้าไปทำลายนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ง่ายๆเลยนะคะ จิ้มเข้าไปค่ะ เห็นไหมมันก็จะเป็นลายออกมานะคะ เป็นลายเกสรทันทีเลยนะคะ ไปจิ้มให้หมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าอบกันนะคะ เราจะอบขนมนะคะ โดยใช้ไฟบนล่างนะคะ สองร้อย เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ ขนมกลีบลำดวนของเชฟโอเนาะ โอ้โห สวยงามมากเลยนะคะ ดูดูนะคะทุกท่าน เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาเย็นนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาไปอบควันเทียนอีกหนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวรอมันเย็นแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะไปสอนทำอบควันเทียนกันค่ะ มาค่ะ ขนมเย็นแล้วนะคะ คราวนี้นะคะ เชฟโอโนะนะคะ ก็จะทำการนะคะ จุดควันเทียน ทุกคนนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ เราก็จะอบควันเทียนไว้อีกหนึ่งคืนนะคะ การอบควันเทียนนะคะ คือการเพิ่มเสน่ห์ของขนมไทยเรานะคะ โดยเฉพาะกลีบลำดวนนะคะ จะต้องมีกลิ่นของควันเทียนนะคะ เราไม่ใช้กลิ่นนะคะ เดี๋ยวนี้มันจะมีกลิ่นควันเทียน กลิ่นอะไรต่ออะไรใช่ไหมคะ แต่เราใช้การอบควันเทียนจริงๆเลยนะคะ นี่นะคะ พอไฟลุกหมดแล้วนะคะ ในไส้ของเขานะคะ เราก็ใช้วิธีการดับนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เลยหาอะไรใส่ค่ะ เราก็อบเอาไว้นะคะ หนึ่งคืนนะคะ หนึ่งคืนนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วได้ผลยังไงบอกเชฟโอโนะด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ